Good morning นะคะเด็กๆ วันนี้เจอกับรายวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ เรียนชั้นป .2 วันนี้วันที่ 11 นะคะวันตอนที่ 11 นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 2 นะคะ 2564 นะคะยังคงอยู่ที่เรื่องของหลักแล้วก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 นะคะ เรามาดู ตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ คุณครูกำหนดจำนวนนะคะ 315 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตดูนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เลขโดดของเราคือ 3 นะคะ 3 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 300 นั่นเองค่ะ ต่อไปในหลัก 10 ของเราคือ 1 นะคะ 1 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ 10 นะคะ ต่อไป 5 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 5 นั่นเอง เราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายได้เป็น 315 นะคะ เท่ากับ 300 บวก 10 บวก 5 นั่นเองนะคะ นี่คือในลักษณะที่เขากำหนดจำนวนมาให้เราก่อนนะคะ แล้วก็เขียนในรูปการกระจายนะคะ เดี๋ยวจะมีบางตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ให้โจทย์ที่เป็นในรูปการกระจายมา แล้วให้นักเรียนเขียนจำนวนนะคะ เขียนแสดงจำนวนให้คุณครูดูนะคะ กลับไปกลับมานะคะ นี่ให้จำนวนแล้วก็เขียนในรูปการกระจายนะคะ เดี๋ยวบางตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูจะให้ อะไรนะค่าของแต่ละหลักมาแล้วให้นักเรียนเขียนรูปการกระจายนะคะ แสดงจำนวนมาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ 8 ของเราอยู่ในหลัก 10คุณครูให้เป็น แจกแจงเป็นเลขโดดนะคะ ในแต่ละหลักแล้วก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาให้นะคะเขาบอกว่า 8 อยู่ในหลัก 10 นะคะ 2 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ มีค่าเท่ากับ 2 0 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ ถ้าคุณครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนแสดงจำนวนก็คือจะได้หลักร้อยคืออะไรคะ 0 นั่นเองใช่ไหมคะ 0 แล้วก็หลัก 10 คืออะไรคะ80 ก็คือ 8 ใช่ไหมคะ หลักหน่วยคืออะไรคะ 2 นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นสามารถเขียนในรูปการกระจายได้เป็นเท่าไหร่คะ82 นะคะ 82 เท่ากับ 0 บวก 80 บวก 2 นะคะ ต่อไปคุณครูให้ตัว อะไรนะค่าของเลขโดดในแต่ละหลักมาให้อีกนะคะ0อยู่ในหลัก 10 นักเรียนสังเกตนะคะ คุณครูจะขึ้นด้วยหลัก 10 ก่อน ไม่ได้ขึ้นด้วยหลักร้อยก่อนนะคะ คุณครูไม่ได้เรียงนะ โจทย์มันหลอกลวงนักเรียนนะคะ หลอกลวงนะคะ สังเกตดีๆ ต้องรู้จักสังเกตนะคะ 0 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ อันนี้หลัก 10 นะคะ ไม่ใช่หลักร้อยนะ 6 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 600 นะคะ 7 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 7 จะเขียนยังไงคะ ก็จะได้เป็นหลักร้อยก็คือ 6 ใช่ไหมคะ 600 0 อยู่ในหลัก 10 ก็คือ 0 10 นั่นเอง 7 ในหลักหน่วยก็คือได้ 607 นะคะ เขียนในรูปการกระจาย 607 เท่ากับ 600 บวก 0 บวก 7 นั่นเองนะคะ หรือจะเขียนอีกแบบนึงก็คือ 607 เท่ากับ 600 บวก 7 นะคะ 0 ตรงนี้ เราไม่ต้องเอามาเขียนก็ได้นะคะ อ่ะตัวอย่างนี้นะคะ 9 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 900 นะคะ 6 ในหลักอะไรเอ่ยสลับนะคะคุณครูไม่ได้เรียงนะเขาให้หลักหน่วยตรงนี้มานะคะ มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ 6 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 60 นะคะเขียนในรูปการกระจายก็คือ หลักร้อยคือ 9 นะคะ หลัก 10 คือ 6 นะคะ หลักหน่วยคือ 6 966 เท่ากับ 900 บวก 60 บวก 6 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูฝากนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 13 นะคะ ข้อที่ 3 เนี่ยเขาให้เขียนแสดงจำนวนในรูปการกระจายมีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เขียนในรูปการกระจายเหมือนสีเขียวเมื่อกี้ที่คุณครูให้นะคะ รูปการกระจายตรงนี้นะคะ รูปการกระจายเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวตรงนี้นะคะ ส่วนข้อที่ 4 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนตามที่กำหนดให้นะคะ ก็มี 4 ข้อเช่นเดียวกัน เขาจะให้ส่วนที่เป็นอะไรนะ เป็นแจกแจงมาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ให้มานะคะ สังเกตดีๆว่าหลักอะไรนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนตอบเป็นในรูปการกระจายแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ 8 ข้อ ข้อใหญ่ๆก็คือ 3 ข้อ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ก็ 4 ใหญ่ ทั้งหมด 8 ข้อ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์กลุ่มของเรียนชั้นป .2 นะคะ แล้วคุณครูจะรอตรวจดูผลงานนะคะ ว่านักเรียนทำได้กันหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าใหม่ สวัสดีค่ะ